เพื่อนเพื่อนมิชลินนะครับ มาเลยครับสาวๆจากมิชลินเชิญเลยสาวๆจากสตรีศรีน่านสาวๆจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ญาติญาติจากสุพรรณมีสาวโสดไหมครับ ญาติญาติจากสุพรรณนะครับเชิญเลยครับสาวโสดจากสุพรรณเชิญเลยมาร่วมสนุกกันหน่อยนะครับมาร่วมสนุกกันหน่อยอ้าวมาแล้วอีกเจ็ดท่านนะครับอีกเจ็ดท่านด้วยกันมาเลยครับอีกเจ็ดท่านเชิญเลยครับต้องลุกนะครับต้องลุกแล้ว ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวบอกชื่อนะไม่งั้นเดี๋ยวบอกชื่อนะ เออ อย่าเพิ่งดึงนะครับสาวๆอย่าเพิ่งดึงนะเอาหย่อนหย่อนไว้ก่อนนะครับหย่อนหย่อนไว้ก่อน อ่าอย่าเพิ่งดึงนะครับขยับมานิดนึงครับขยับเข้ามานิดนึงอ่าขยับเข้ามานิดนึงนะครับ สาวๆถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งดึงนะครับถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งดึงนะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะ ตอนนี้เหลือกี่ท่านครับตอนนี้เหลือกี่ท่านนะครับ อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านมาเลย คุณการครับคุณการเชิญเลย คุณการอยู่ไหนครับคุณการเชิญเลยครับมามาแล้ว ตอนนี้ครบสิบท่านแล้วนะครับตอนนี้ครบสิบท่านแล้วคุณการเชิญเลยครับ สาวๆอย่าเพิ่งดึงนะครับถือหยอดหยอดไว้ก่อนนะถือหยอดหยอดไว้ก่อนนะครับ เอาละครับสาวๆครับฟังกติกาให้ดีนะครับช่อดอกไม้เนี่ยมีแค่ช่อเดียวเท่านั้นดังนั้นนี่นะครับเราผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณโดยการนับหนึ่งสองสามสาวๆไม่ต้องดึงแบบสุดชีวิตนะครับไม่ต้องก็ได้นะครับกระดกปลายนิ้วกระดกปลายมือนิดนึงเลยครับไม่ต้องแบบว่าผมใส่หมดพลังนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ว่าป๊อกจะต้องประคองเจ้าสาวของคุณไว้ให้ดีเลยครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะไปทั้งดอกไม้อาจจะไปทั้ง เจ้าสาวเลยครับเอาล่ะสาวๆครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดีครับเตรียมตัวให้ดี หนึ่ง สองสามเชิญครับ อ้าว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจินครับมาเลย อ้าวคุณจินครับรับอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับคุณจิน
สวัสดีค่ะ
ครับว่าคุณจินเสียงน่ารักมากๆเลยอ่ะ คุณจินอ่าคุณจินเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นญาติเจ้าบ่าวญาติเจ้าสาวยังไงครับ
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าบ่าว
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าบ่าว อ๋อเป็นลูกของคุณลุงนะครับยินดีด้วยนะครับคุณจินที่เป็นผู้โชคดีโอ้โหชนะเลิศนะครับเหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในรายการแกรนด์สแลมรายการใดรายการหนึ่งเลยนะครับเออที่บอกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคุณจินครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปงานมงคลสมรสอย่างนี้นะครับคุณจินมักจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ่อยๆไหมครับ เอออันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับมิน่าคุณจินถึงดีใจใหญ่เลยนะครับว่าเย้สำเร็จแล้วนะครับแล้วปกติเราไปลุ้นช่อดอกไม้แบบนี้ไหมครับออกไปลุ้นกับเขาบ้างไหม
มีบ้าง
มีบ้างแต่ส่วนใหญ่นี่ตกรอบใช่ไหมครับ <laughs> นะแต่วันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสิบของผู้โชคดีแล้วนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยถามนิดนึงนะคุณจินนะแล้วภาพแบบนี้เนี่ยของคุณจินจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวนะมีว่าที่ผู้โชคดีท่านนั้นมาด้วยไหมครับวันนี้
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้มาเนาะให้เฝ้าบ้านอยู่ที่สุพรรณก็แหละนะครับ <laughs> โอเคแต่ใกล้ๆแล้วก็เร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
จะจะจะพยายามเต็มที่ค่ะ
จะพยายามเต็มที่ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันกดดันสุภาพบุรุษท่านนั้นนะครับเออช่วยกันเนาะจริงเนาะนะครับเดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็จะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเนี่ยได้ไปร่วมงานกันในเร็ววันนี้ด้วยนะครับคุณจินครับวันนี้เนี่ยให้คุณจินเป็นตัวแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ญาติๆนะครับได้อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดนึงครับเชิญเลยครับ
ก็ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเล่นด้วยกันมาก็วันนี้เนี่ยยินดีมากถึงจะห่างหายกันไปตั้งแต่เรียนก็ยังไงก็จะมาแสดงความยินดีอยู่ดีอยู่ไกลแค่ไหนก็จะมาค่ะยินดีด้วยมีความสุขมากๆค่ะ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับคุณจินด้วยนะครับคุณจินอย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับคุณจินเป็นลูกของคุณลุงคุณป๊อกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เดินทางมาจากสุพรรณบุรีเลยใช่ไหมครับมาร่วมอวยพรน้องชายคนนี้นะครับถึงจังหวัดน่านเลย โต๊ะนี้เดี๋ยวเตรียมมีข่าวดีต่อไปเลยนะครับไม่นานแน่นอนนะแม่เนาะนะครับคิวต่อไปเป็นคิวคุณจินแล้วแม่นะ นะครับเตรียมไว้เลยชาวสุพรรณครับขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับคุณจินอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับคุณจินครับรับช่อดอกไม้จากเจ้า